สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ABC บันเทิง วันนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับสาวสวยคนนี้นะคะ หลายๆคนคงจะจำเธอได้ดีนะคะ จากการที่เธอไปรับบทเมียน้อยหน้าสวยแสนหวาน บทยอดาคยองนะคะ จากซีรีส์เกาหลี A World of Married Couple ที่ทำให้หลายคนหัวร้อนหรือว่าหมั่นไส้เธอนะคะ จนแบบว่าอยากจะแจกเปลือกทุเรียนนะคะ ตอนนี้เธอกลับมาอีกครั้งจากซีรีส์ Nevertheless นะคะ ที่พลิกโฉมมาเป็นสาวน้อยแสนหวานยูนาบีค่ะ บทบาทของยูนาบีนะคะ ในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นผู้ที่เชื่อในความรักแต่ก็ต้องการมีใครสักคน จนกระทั่งได้มาเจอกับหนุ่มเจ้าชู้ตัวพ่อของคณะที่เธอเรียนนะคะ เจ้าของรอยสักผีเสื้อที่ต้นคอ ความสัมพันธ์ที่เย้ายวนและหอมหวานก็เกิดขึ้นกับทั้งคู่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปรู้จักเธอนะคะฮันโซฮีผู้รับบทยูนาบีค่ะ ฮันโซฮีนะคะเป็นนักแสดงหญิงชาวเกาหลีเกิดเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน คศ 1994 นะคะ ปี 2021 นี้เธอก็จะมีอายุครบ 27 ปีค่ะ เธอปรากฏตัวในครั้งแรกนะคะที่มิวสิกวิดีโอเพลง Tell Me What to Do ของศิลปินวง SHINee นะคะในปี 2016 หลังจากนั้นในปี 2017 เธอก็เปิดตัวในฐานะนักแสดงครั้งแรกนะคะ แต่ก็ได้รับบทรองค่ะในซีรีส์ Reunited World ค่ะ และในปี 2020 นะคะฮันโซฮีก็มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมากค่ะ จากการรับบทยอดาคยองในซีรีส์นะคะเรื่อง The World of Married Couple ประกบกับคิมฮีแอนะคะ และก็พัคแฮจุน ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม แล้วก็กลายเป็นซีรีส์ที่มีเรตติ้งสูงสุดในประวัติศาสตร์เคเบิลทีวีของเกาหลีใต้ โดยล่าสุดนะคะฮันโซฮีก็มีผลงานจากการแสดงซีรีส์เรื่อง Nevertheless นะคะ แล้วก็ My Name และแน่นอนค่ะ นับตั้งแต่ที่เธอรับบทเป็นยอดาคยองนะคะ ในซีรีส์ A World of Married Couple ซึ่งก็ถือว่าเป็นบทที่ร้อนแรงนะคะ ถ้าใครที่เคยดูก็พอจะทราบดีนะคะ ก็มีชาวอินเทอร์เน็ตหลายคนนะคะ ไปขุดรูปเก่าๆของเธอ ซึ่งเป็นภาพสูบบุหรี่แล้วก็รอยสักในอดีตของนักแสดงสาว ก็เลยถูกหยิบยกขึ้นมาพูดในโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งเธอเองนะคะก็ยอมรับแบบแมนๆค่ะว่าเธอก็เป็นเธอในขณะนั้นนะคะ โดยเธอได้กล่าวว่าอันที่จริงแล้วตัวฉันก็เป็นฉันแบบตอนนี้และตัวฉันในเวลานั้นก็ยังเป็นฉันเหมือนกันค่ะ ความคิดของฉันตอนนี้ไม่ได้แตกต่างอะไรไปจากตอนนั้นเลย หลังจากที่ฉันเดบิวต์ในฐานะนักแสดงพอทำงานมันก็จะมีข้อจำกัดและก็แนวการใช้ชีวิตต่างๆ ซึ่งก็ทำให้เธอกลายเป็นเธอในเวลานี้นะคะ มันอาจจะดูน่าอายที่จะพูดถึงว่ามันเป็นอดีต เพราะว่าจริงๆแล้วภาพเหล่านั้นก็เป็นภาพเมื่อ 3-4 ปีก่อนนี้เอง ฉันคิดว่าฉันโอเคดีนะคะ และเห็นว่าแฟนๆผู้หญิงมากมายชอบฉันในแบบที่ตัวฉันเป็น รวมถึงอดีตที่ฉันเป็นด้วยนะคะ และก็รู้สึกขอบคุณมากๆสำหรับสิ่งเหล่านั้นค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงสาวสวยหน้าหวานแต่นิสัยโคตรแมนเลยนะคะ มีอะไรก็ยอมรับกันตรงๆ แล้วก็ขอให้รักเธอในแบบที่เธอเป็นตัวตนของเธอนั่นเองค่ะ ถ้าแฟนๆคนไหนนะคะที่คิดถึงเธอก็อย่าลืมติดตามผลงานของเธอ และตอนนี้แอดขอตัวไปดูซีรีส์เดี๋ยวไปชมผีเสื้อกันสักหน่อยแล้วกันนะคะ ถ้าหากท่านชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระบันเทิงจากช่อง ABC บันเทิงของเราค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย